Three.
ค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกอ่าน How are you ที่เราคัดลายมือกันเมื่อวาน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า เดี๋ยวอ่านพร้อมกันนะคะ Hi Johnny. How are you? I'm great. And you? I'm okay. Thanks. อ่า อันนี้แปลว่า สวัสดี ฉันชื่ออะไรลูก ฉันชื่อโทนี่ อ่า แล้วเขาก็ถามว่า how are you แปลว่า คุณเป็นอย่างไร อ่า ถามทุกสุขดิบเขาบอกว่า I'm great แปลว่า ฉันสบายดี อ่า แล้วคุณล่ะ อ่า I'm okay แต่ก็บอกว่า ฉันโอเค ขอบคุณค่ะ แสดงว่าโอเคแปลว่า เจ็บป่วยหรือว่าอะไรไหมคะ ไม่ เขาสบายดี เป็นคำสั้นๆที่ใช้บอกว่า I'm okay โอเคไหมคะ อ่า เราสามารถใช้กับคนอื่นได้เวลาคนอื่นก็ถามเรา โอเคไหมคะ อ่า ผ่านนะคะ ต่อไปอ่านพร้อมกัน Hi Keith. How are you? I'm sleepy. And you? I'm okay. Thanks. อ่า คนต่อไปเขาบอกว่า สวัสดี ชื่ออะไรลูก
คลิป
อ่า ชื่อคลิป How are you? ถามเหมือนเดิม คุณเป็นอย่างไรบ้างคลิป คลิปบอกว่า I'm sleepy ฉันกำลังนอนอะไรลูก
นอนหลับ
อ่า ฉันนอน ฉันนอนหลับ and you แล้วคุณล่ะ อ่า I'm okay แต่เขาบอกว่าอ่าโอเค ฉันสบอ่า ฉันโอเค ขอบคุณครับ อ่า ต่อไป ต่อไป Hi Peter. How are you? I'm hungry. And you? I'm okay. Thanks. เขาบอกว่า สวัสดี ฉฉันชื่ออะไรคะ ปีอะไร ปีอะไร ปีเตอร์ อ่า คุณเป็นอย่างไรบ้าง ปีเตอร์บอกว่าฉันอะไรลูก อ่า ฉันหิวข้าวจังเลย แล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง คนถามบอกว่า I'm อะไรลูก I'm okay ฉัน ฉันโอเคอยู่ ขอบคุณครับ อ่า โอเค หยุด จะมาอ่านคำศัพท์ทบทวนกันนะคะของบทที่สอง Out House ค่ะ อ่านนักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ ตั้งแต่คำแรก คำที่หนึ่งนะคะ อ่า อ่านพร้อมกัน K I T C H E N kitchen ห้องครัว L I V I.
N G R double O M living room ห้องนั่งเล่น D I N I N G R double O M dining room ห้องรับประทานอาหาร H A double L hall ห้องโถง B
B
E D
D
R double O M bedroom
Bedroom
ห้องนอน
ห้องนอน
B A T H R double O M bathroom ห้องน้ำ C L O S E T closet ตู้เสื้อผ้า Y A R D yard สนามหญ้า โอเคค่ะ ตบมือค่ะ เก่งมากเลย very good.